มามาจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆแบบออนนี่ อีกคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือมื้อนี้ เผ็ดคักกว่าเก่า ทั้งเผ็ดทั้งส้ม <coughs> อยู่ดีๆกับเป็นแบบว่าคือสิเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยก็เลยเอา เผ็ดๆส้มๆมากิน <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ เนื้อย่างจนลืมข้าว ว่าสิย่าง ย่างใส่กระทะ <coughs> ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วเขาก็บ่ได้เอา เนื้อออก มาแล้ว จนมันตำบักหุ่งแล้วจังงั้น ไปเอาออกมันก็เลยสุกโพด <coughs> อมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ <coughs> มามาจะกินนำกันพี่น้อง สนบ่สนบ่ นะ นะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง <coughs> ฟ้าว หิว ช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็บ่ค่อยดีปานใด <coughs> ไปหาเพื่อนพ้องน้องพี่สากะขอโทษขออภัยเด้อ ว่าเป็นแต่เจ้าของ เดี๋ยวก็คุณตาเมื่อยโน่นนี่นั่นเนาะ เว้าหลายขอลืมเบิ่งหน้าเจ้าของพี่น้อง <coughs> สดๆทุกอย่างเลย อากาศกำลังเปลี่ยน กำลัง <coughs> เริ่มเข้าสปริงเนาะค่ะเนาะ เริ่มเข้าเดือนนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 ที่ 3 ที่ 4 ของเดือน พร้อมกับมื้อนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติของนิวซีแลนด์พร้อมเนี่ย แต่คุณพ่อบ้านก็ยังนอนบ่ทันตื่นอยู่ บ่มีแฮงเข้าไปนอนเอง เฮ็ดแนวกินไป เฮ็ดน้ำชากับยาไปให้เพิ่นแล้ว ข้อยก็เลยฟ้าวมาเฮ็ด มาเฮ็ดมากินเจ้าของ ก็เลยบ่ได้ <coughs> ตำบ่ได้หยังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ละชีวิตต่างแดน อยู่ที่คน มันอยู่ที่บุญวาสนาของไผมันเนาะพี่น้อง บุญญาวาสนาดีกะได้นั่งชี้นิ้วเป็นคุณนาย ได้ <coughs> สามีได้ให้เงินใช้มื้อละหมื่นสองหมื่นเหรียญ ได้คือเพิ่นบ่ได้คือเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยู่คือเพิ่นบ่อยู่คือเพิ่น นี่ล่ะ <coughs> ได้อยู่ได้ผัวฝรั่งคือเพิ่นอยู่ แต่บ่ได้รวยคือเพิ่น อยู่เมืองนอกคือเพิ่น แต่บ่ได้อยู่แบบคุณหญิงคุณนายคือเพิ่นก็อยู่แบบคนบ้านนอกบ้านนาคือเฮาเนี่ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่หาก็บ่ได้ <coughs> เสียงตื่นปอกแปกมาแล้วมัน สิออกมาหรือมันสิมากิน มาเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้อง <coughs> ผักกาดขาว หมูกรอบ เก็บมาใส่เก็บมาใส่แต่จานกินบ่เบิดจักเทื่ออยู่ในจาน <coughs> เพิ่นสาออกมาแล้ว ขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนนะก็เด้อ เผื่อเพิ่นอยากได้หยัง เดี๋ยวลุกไปหาเพิ่นก่อน <coughs> ยืนควักมือไวๆอยู่ประตู เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ทุกทุกคน เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ